จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาแกงสายบัวใส่ปลาค่อน้อยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง พอดีพากันสูบน้ำใส่ข้าวแม่จ้าเมื่อวานนี่ค่ะบัดนี้พ่อบ้านเพิ่นก็เลยไปจอบเบิ่งปลาแม่จ้าได้ปลาค่อน้อยจักแกงหนึงนี่แหละจ้าลูกชายก็เลยบอกว่าอยากกินแกงสายบัวใส่ปลาค่อน้อยพะนะจ้าเดี๋ยวนี้กำลังพากันขึ้นไปหยอดน้ำกรดจ้าแม่ก็เลยสิแกงไว้ท่าจ้า จ้าไปรอส้มน้ำกันเด้อจ้า จ้าพอดีแม่บ้านข้างหม้อฟดแล้วก็สิได้เอาปลาลงเด้อจ้าปลาค่อน้อยจ้าเห็นบ่จ้า พ่อแกงใส่สายบัวแซ่บๆนี่ละจ้านี่จ้าสายบัว เด็กน้อยพากันลงเอาหมู่ว่านนี่จ้าหมู่ว่านตำแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิแกงจ้าแซ่บคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องตำหมู่ว่านนี่จ้าก็เลยพากันอยากแกงใส่ปลาค่อน้อยพอดีจ้าเพิ่นได้ปลามาตะไคร้ใส่แล้วก็สิได้ลงหม้อเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบัดนี้ปลาหม้อฟดแล้วก็สิได้ใส่บัวลงเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องใส่บัวลงเลยค่ะฟดแล้วก็สิได้เอาผักกะแยงมาใส่จ้าปรุงแล้วก็ใส่ผักกะแยงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสายบัวก็สิได้สุกแล้วเด้อจ้าบ่เอาเปียจ้าพอยำปุดๆนี่จ้าง่อยแซ่บก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บผักกะแยงมาใส่เด้อจ้านี่ล่ะจ้าผักกะแยงพวกเฮาปลูกไว้จ้าอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะกับผักขะจองจ้าผักกะแยงไปใส่หอมห่วยๆกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง แกงปลาใส่สายบัวจ้าเห็นบ่จ้ายอดผักกะแยงผักกะแยงจ้าก็สิเดี๋ยวผักกะแยงลงเด้อจ้าบัดนี้ผักกะแยงลงจ้าจ้าบัดนี้ก็สุกแล้วก็สิได้ซีมเบิ่งเด้อจ้าบัดนี้ซีมก่อนแซ่บไปแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ตักกินต่อจ้าบัดนี้ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แกงสุกแล้วจ้าแกงใส่บัวใส่ปลาค่อน้อยจ้าฮ้อนอายห่วยๆเลยจ้านี่สดร้อนๆก็สิมีแห้งจ้าแม่บ้านก็สิบีบบักกอกใส่จักหน่วยเด้อจ้านี่บักกอกบ้านเฮานี่จ้านี่บีบใส่สมปดโลดแซ่บแซ่บจ้าพ่อแม่พี่น้องแกงเราบีบใส่ลองเบิ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องแซ่บ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านแกงกินเล่นนี่จ้าบ่ทันได้หิวข้าวจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขออนุญาตใส่มือด้วยจ้านี่หยิบมือแซ่บ คำแล้วสามพอลูกขึ้นน้าลงมาเดี๋ยวน้อเนาะ มื้อนี้ก็หนาวแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องลม ว่อยๆเบิดมื้อเลยจ้า ลมหักลมแน่ ปลาขน้อยกับตัวพอดีเลยจ้ะบ่ใหญ่บ่น้อย โอ้ยทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพ่อแม่พี่น้องทั้งแซ่บจ้าสดร้อนๆเหี่ยแตกเหี่ยแตนเลย แซ่บผักแซ่บแน่แกงใส่บัวพ่อแม่พี่น้อง จ้า บัดนี้พวกเฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าบัดนี้ก็สิได้ไปปล่อยครัวเลี้ยงจ้า สามพ่อลูกก็บ่ทันลงมาอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จ้าคลิปนี้พวกเฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้าเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพวกเฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะจ้าเฮาขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะมื้อนี้พวกเฮาสวัสดีค่ะว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย